ได้ครับ
ขายยังไงอ่ะ
ขีดละเจ็ดสิบบาทครับสอง
หากากหมูไม่เจอ ก็เลย มีลูกก็กิน กากหมูผัดใส่ไอ้
สองร้อยสองร้อยสิบบาทครับได้ไหม
สองร้อยสิบสองร้อย
ครับ สองร้อยสิบบาทได้ไหม สับเลยไหมครับ
ตักเป็นแบบจะผัดใส่คะน้า เออหาอะไรกากหมูด้วยหากากหมูได้ใส่
อันนี้
เขาเพิ่งทอดให้เขากินนะ
<laughs>
ไม่มีทุกทีจะมี
มีมีอยู่นะครับ
ไม่มีนานแล้วทุกซอยเลย
อ๋อ
เลยเอานี้ เออมันมีสองเจ้าแต่ก่อน สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยสิบบาทครับ
สองช่วงก็ไม่ถ้วนเนาะ
เมื่อกี้มันสามไอ้มันสามขีดกว่าเลยนะผมแถมให้แบบลดให้อีกลดให้อีกห้าบาท
ไม่เอาไม่เอาน้ำจิ้มหรอก
ลองลองดู
ลองดู
<laughs> ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
ครับ
เออจริง
<laughs>
แล้วติดใจดู
อย่าเผลอไปจิ้มนะครับอย่าเผลอไปจิ้มนะถ้าจิ้มไม่ได้ผัดเลย